ลืมไปได้ จนไม่รู้จักหาวไม่รู้จักหาวนอน
ก็ สาธุเจริญพร
ก็หมายความมันเข้มแข็งขึ้นมาระดับหนึ่งทีเดียว
เช้าๆในวันพระ ขึ้น 8ค่ำเดือน9ปีฉลู
ความเข้มแข็งชนิดนี้มันมีประโยชน์อย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่า
ก่อนที่ จะ ไป ฟังเทศ
ถ้าใครทำสมาธิไม่ได้ขี้ง่วง
ในช่วงเช้านะเช้าๆแบบนี้นะ
แล้วก็ต้องต่อสู้ด้วยบทฝึกหัดชนิดที่ทำให้ไม่ง่วง
ก็ขอ พาญาติโยม
อย่างที่เรากำลังฝึกอยู่นี้
ทั้งหลายชม บรรยากาศตอนเช้าหลังจากที่ฝนตกมาเมื่อวาน
ไม่ใช่ว่าจะต้องฝึกกันทุกวันทุกเดือน
ก็ ตกมาพอประมาณ
มันก็เป็นบางครั้งบางคราวเป็นเครื่องแก้นิสัยไว้บ้างเป็นถ่วง
แรง นิดนึง แต่ไม่แรงนานเท่าไหร่แต่ก็พอข้าวพอหญ้าพอ
ไว้บ้างไม่ปล่อยไปตาม
ดอกไม้ นะ
นิวรณ์ เรื่อยๆไป
ชุ่มชื้นหัวใจนะ
เรียกว่าเป็นการประพฤติธรรมะ
นี่ก็คือดอก
อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ทองอุไร เริ่มออกดอกแล้วแต่สำคัญมันก็จะ
แก้นิสัยง่วงนอนหรือบังคับการง่วงนอนไว้ได้นี่เป็นการประพฤติธรรมะ
ก็มีเพี้ยมาลงมั่ง เช้านี้ตอนนี้ฝนก็ ตก
อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน
เขาเรียกปรอยๆนะภาษาภาคกลางไทยกรุงเทพก็ปรอยๆแต่ภาษาโคราชก็ละลืม
คนอ่อนแอทำไม่ได้คนขี้ขลาดทำไม่ได้ มันกลัวตายมันกลัวว่า
ตอนนี้ก็ละลืมนิดนึง
อดนอนสักคืนหนึ่งแล้วมันจะตาย
แถวบ้านเองก็จะฝนละลืม ฝนตกพึมๆฝนละลืมเลาะแหละ
บางทีก็มันก็จะเป็นลมจะเป็นลมอดนอนนี่จะเป็นลม
ฉันไม่บวชดอกแม่ <laughs> ว่ากันไปคนเฒ่าภาวาสมัยก่อน ที่ได้ยินเสียง
มันก็เลยทำไม่ได้
เทศนั่นก็คือ
ถ้าจิตมันคิดอย่างนั้นเสร็จแล้วมันก็ทำไม่ได้
ท่านพระพุทธทาส
ทำไม่ได้แน่นอน
เพราะว่าอยู่ที่วัด
เพราะมันคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไปแล้วมันก็เป็นอย่างนั้น
วันพระ จะเปิด ธรรมะ ท่านพระพุทธทาสภิกขุ
แต่ถ้าเราคิดแต่ถ้าเราไม่คิดอย่างนั้นมันก็เป็นไม่ได้ล่ะถ้าเราไม่คิดเช่นนั้น
สันโมก ประจำ โดยยึดถือแนวทางจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนมาประจำ
เราบังคับความคิดเช่นนั้นไว้ได้มันก็เป็นไม่ได้
เป็นธรรมะ ที่ฟังได้
เหมือนกับว่า
ทุกรุ่น
จะอด
นะ
อาหารในวันอุโบสถ
เด็กเล็ก นะ
ถ้าไปคิดจะกินอยู่มันก็อดไม่ได้
คนใหญ่หนุ่มสาวหรือว่าผู้เฒ่า แต่ฟังไปเรื่อยๆบางคนฟังโอ้บอกว่าบอกเข้าใจแต่ถ้าเราฟังไปเรื่อยๆจะเข้าใจ
ถ้าคิดว่าไม่กินไม่กินแน่มันก็ลืมไป มันก็ไม่หิว
ใช้สติ พิจารณาตามคำสอน
นี่มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจ
ฟังดีหรอกเด้นะ
ของเราหรือความคิดของเราการบังคับจิตของเรา
ฝนตกมาก็เลย ชุ่มชื่นขึ้นนิดนึง เพราะว่าอยู่วัดนี่ช่วงเช้า
ถ้าเราตั้งใจวันนี้ไม่กินข้าวมันก็ไม่หิว
ในเข้าพรรษาก็จะมีเทศโปรดโยม เพราะว่า
แต่ถ้าเรา ไม่สามารถจะ
ทุกวันนี้จะหาฟังเทศยากอยู่
ตั้งใจอย่างนั้นได้
นะ โยมที่จะได้ฟังเทศก็ยากพระที่จะได้เทศโปรดโยมก็ยากนะมันบ่เหมือนสมัยก่อนนะทุกวันเนี่ย
มันก็ต้องหิวมันก็ต้องรบกวนอยู่เรื่อย ในที่สุดมันก็พ่ายแพ้ แก่ความหิว
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบวชเข้ามาแล้วก่อนจะสึก
มันก็ต้องไปกินข้าว หรือว่าต้องไปแอบขโมยกินข้าว
หาลาเพศไปก็ จะต้องไปเทศโปรดโยมซะก่อน
กลัวเพื่อนเขาจะเห็น
แต่ทุกวันนี้ไม่อย่างนั้น บวชมาหาโอกาสเทศได้ยาก
นี่เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมัน ขึ้นอยู่กับจิต
ก็มีแต่พระบริษัทจังหวานแหละแล้วมาอยู่สู่ยุคทุกวันนี้ด้วยนะ
จะได้หรือไม่ได้
ยุคโควิดก็โอ้อันตรายทำไมก็ระวังหมดแต่อยู่วัดก็
มันขึ้นอยู่กับจิต ที่ว่าบังคับ ได้หรือไม่ได้
มีมาตรการเฝ้าระวังอยู่หรอก
หรือจะจูงจิตไป
ไม่ใช่ว่าทำโดยพละการหรอกนะ
ได้หรือไม่ได้นั่นเอง
เราก็ มีการขออนุญาตจากทาง อำเภอให้ถูกต้องตาม
กำลังที่จะมา
ระเบียบตัวบทกฎหมายที่เขากำหนดมานะ
บังคับจิตมาจูงจิตนี่
ก่อนที่จะทำอะไรลงไปก็แล้วแต่นะ
มันก็มีอยู่หลายอย่างแม้แต่กำลังของกิเลสก็ใช้ได้
คนเราทุกคนต้องอยู่ใต้ กฎหมาย รัฐธรรมนูญเดียวกัน
ถ้ามันมีของรักของชอบใจของกิเลส
แต่ก็เลยตอนช่วงเช้าๆฝนตกนี่ก็เลย
มาอยู่ด้วย
เอาภาพบรรยากาศ
มันไม่ต้องนอนก็ได้
ช่วงเช้ามา
หลายหลายคืนก็ยังได้
ฝากก่อนที่จะไปฟังพระธรรมเทศนา
แต่นั่นมันเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของกิเลสที่ทำไปเพื่อกิเลส
ก็จึงสลับสับเปลี่ยนมีอยู่พระอยู่ 4-5 รูปก็จะสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเทศ
ในทางที่ตรงกันข้าม
ให้ธรรมะ
มันก็เป็นเรื่องของโพธิ
ญาติโยม เพราะว่าสุดสูสังรับปเทปัญญังฟังโดยดีย่อมมีปัญญานะฉะนั้นแล้ว
ตรงกันข้ามกับกิเลส ที่เรารู้สึกที่ตรงกันข้ามกับกิเลสมันก็เป็นเรื่องของโพธิ
เราจะทำอะไรจะฟังอะไรนะฟังให้ดีซะก่อนนะจะได้มีปัญญาจะได้สตินะ
จะใช้เรื่องโพธิก็ได้เหมือนกัน
จะได้ความถูกต้องความชัดเจน ทั้งในชีวิตของเราแล้วก็ในชีวิตของผู้อื่น
คือมันชอบใจ ในสิ่งนั้น
ถ้าเราไม่ได้ตั้งสติฟังไม่ได้ตั้งใจฟังอะไรเลยนะ
มันก็
ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นกับเรา
อาศัยกำลังของโพธิที่ชอบใจในสิ่งนั้น
เกิดขึ้นกับเราไม่พอยังเกิดขึ้นต่อ สังคม
ระงับ
คนรอบข้าง
เรื่องนอนเรื่อง
ทำให้ปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นมาความวุ่นวายความ
กินเรื่องอะไรเหล่านี้ ก็ได้
ไม่เข้าใจกันความผิดใจกันความ เขาเรียก
คนเขานั่งเล่นไพ่
ความ กินแหนงแคงใจนะเพราะว่าคนเราเกิดมาต้องสร้างมิตร
กันตลอดรุ่งมันก็ทำได้เพราะกิเลส
ให้มากกว่าสร้างศัตรูนะ
ที่อยากจะได้เงินอยากจะรวย
ที่ เสด็จพ่อรอเก้าท่านตรัสว่า
มันก็นั่งเล่นไพ่
คนเราน่ะมันมีทั้งคนดีและคนชั่วนะแต่ว่าทำยังไงจะให้คน
ได้จนรุ่ง แต่ถ้าเอาคนคนนั้นมานั่งฟังเทศน์สักชั่วโมงเดียวมันก็ทนไม่ไหว
ดีมากกว่าคนชั่ว นะ ถ้าให้คนชั่วมากกว่าคนดีแล้ว
มันยอมแพ้
ฉะนั้นแล้ว
ถ้ามันนั่งเล่นไพ่มันนั่งได้ตลอดรุ่งแต่มาฟังเทศน์ชั่วโมงเดียวมันก็ทนไม่ไหว
ถ้าคนชั่วมากกว่าคนดีคนชั่วมันก็จะครองเมือง นะโยมเนาะ ฉะนั้นเอาไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวก็จะได้ไปฟัง
ทีนี้ลองกลับกันซะบ้าง ไอ้คนที่เขาชอบธรรมะ
เทศ ในช่วงเช้า ด้วยกันนะโยมเด้อ
นั่งฟังเทศน์
สาธุ